สบายดีสบายดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ อ่ามื้อนี้บ่าวเส็งพาพี่น้อง อ่ามาใส่กับเนาะใส่กับนะครับนะ อ่าเฮาเตรียมกับมาแล้วนะครับอ่ามาใส่กับเด้อพี่น้อง มาเบิ่งว่าวิธีใส่กับของบ่าวเส็งนี่มันจะแตกต่างกับอันกับพี่น้องใส่บ่นะครับนะ เฮาจะอ่าอ่า อ่าหาวิธีเนาะวิธีใส่กับจังใดมันจังสิหมาน อ่าจังใดมันจังสิลั่นเนาะนะครับอ่าหลายคนเนาะว่า อ่าใส่กับแล้วแล้ว อ่าลั่นแล้วบ่ถูกเนาะลั่นแล้วบ่ถูกนะครับ อ่าเหตุผลหยังจังว่าลั่นบ่ถูกมื้อนี้บ่าวเส็งมีเคล็ดลับ อ่ามาฝากพี่ฝากน้องเนาะฝากพี่ฝากน้องเบิ่งว่าวิธีใส่กับดักหนูนั่น อ่าเพียงใดลั่นแล้วบ่ถูกนะครับนะ บ่าวเส็งจะมีเคล็ดลับมาบอกพี่บอกน้องเด้อนะครับมาเบิ่งนำกันว่าบ่าวเส็งมีวิธีใดแน่ นะครับเนาะอ่าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นะครับก่อนจะไปใส่กับเนาะบ่าวเส็งก็เอาบรรยากาศนะครับ อ่าบรรยากาศสวยๆงามๆแบบธรรมชาตินะครับอยู่ป่าอยู่ดง อ่าของบ้านบ่าวเส็งเองนะครับผมเนาะ นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับมา เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งมาใส่กับเนาะว่า อ่าใส่กับดักหนูแบบใดมีแต่ลั่นแล้วบ่ถูกเอ้าเป็นหยังบ่ถูกเนาะบ่าวเส็งมีเคล็ดลับนะครับ ไปเบิ่งนำกันกันเลยนะครับ <coughs> เฮาเลือกหม่องใส่แบบใดเนาะนะครับ อ่าบ้านบ่าวเส็งก็มีแต่ หินผาเนาะมีแต่หินผาแบบนี้ส่วนหลายนะครับ อ่าหินผาเป็นส่วนหลายนะครับถ้าแม่นหนูก็แม่นหนูหวายนะครับ เฮาจะหาหม่องใส่กับเนาะ นะเฮาจะเบิ่งแบบนี้ อ่าหาหม่องใส่กับพี่น้อง นี่แบบนี้พี่น้องเห็นบ่นะ ฮอยหนูเห็นบ่นะ ฮอยหนูตัวนี้มีแน่นอนเนาะ ตัวนี้มีแน่นอนนะครับ อ่านะ หม้องนี้หม้องนี้คักก่อน ใส่หม่องนี้พี่น้อง นี่นะนี่นะฮอยหนู นี่ โอ้ยฮอยหนูอยู่ตรงเกียงพี่น้อง เป็นบ่เหลื่อม อ้าวนะครับวันนี้บ่าวเส็งกา อ่ามาเจอหม่องแล้วเนาะเจอหม่องที่ว่าคิดว่าน่าจะมีหนูนะครับ น่าจะมีหนูเพราะว่า อ่าผมส่องมาแล้วเนาะ บ่าวเส็งส่องมาแล้วนะครับ อยู่ข้างในหลืบหินนั่น อ่ายามมื้อคืนหนูหินผาเนาะหนูหินผา นะครับ จะออกมา ออกมาย่านนี้นะครับออกมาย่านนี้นะครับหนูนะ แล้วก็อีกเส้นทางหนึ่ง มาตรงนี้ นะ แล้วเราก็ใส่หม่องนี้เนาะใส่วางกลางนี้เนาะ ใส่หม่องนี้นะ อ่าบ่จำเป็นต้องว่าเฮาเฮาสงสัยเนาะสงสัยว่า อ่าจะมีหนูอยู่หม่องนี้เฮาบ่จำเป็นต้องใส่หม่องนี้ก็ได้เพราะว่าหนู จะดมกลิ่นสัมผัสด้วยดังของหนูเนาะนะว่าถ้ามีเหยื่อมีอาหารที่ดี อ่าหนูหากจะ ตามหาเจอนะครับเฮาใส่ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เพราะว่า อ่ามีทางหนึ่งมาตรงนี้เนาะมานี่นะ แล้วก็ทางหนึ่งมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวว่าเซ็งจะใส่หมองนี้เนาะคิดว่าหมองนี้มันจะเหมาะสมที่สุดนะครับ นะ เขาต้องเคลียร์ออกกันเนาะต้องเคลียร์ เอาหญ้าเอาใบไม้ออกก่อน นะครับเอาใบหญ้าออกก่อนเนาะนะ แบบนี้ นะครับ นะ ถ้าเอาใบไม้ออกแล้วนี่มันจะเกลี้ยงเนาะ อ่ามันจะเกลี้ยง มันจะเกลี้ยงมันก็จะส่งกลิ่นของเหยื่อ เนาะ อ่าส่งกลิ่นของเหยื่อออกได้ไกลนะครับหนูเข้ามาหนูจะได้กิน นะครับอ่า นะครับประมาณนี้เนาะบัดนี้ นะ คักบัดนี้คักคักคักบัดนี้ นะหนูจะมาทางนี้ อันนี้มาหนึ่ง เพราะว่าตัวนี้เป็นป่ามาเนาะนี่ป่าตึบมีแต่หินผาพี่น้อง นะหนูหวายต้องมีแน่นอนนะครับ นะ จะมาทางนี้ แล้วก็มาตามหินผาตรงนี้มานี่ มานี่เส้นทางหนึ่ง ลามองนี่เนาะนี่มองนี่ ทางในก็มีนะครับนะ นี่หู้พี่พี่น้อง เห็นมั้ยนะนะ หินผานะครับเออหนูหินผาอยู่แบบนี้ นะครับเดี๋ยวพอเซ็งจะใส่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ ใส่หมองนี้ต้องขุดเฮ็ดดิน เฮ็ดดินเป็นดิน ดินฟูขึ้นมาเนาะเพื่อได้ให้นั่น ให้เหยื่อนะครับเหยื่อมันกินออกมานะครับอ่าวิธีการใส่นะครับวิธีใส่ การใส่กับเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นดินสั้นนะครับสั้นทางนี้หน่อยนึงเนาะ ดินสั้นหน่อยนึงนะครับกับสั้นมาทางนี้หน่อยนึงนะครับ เห็นว่าพี่น้องเบิ่งนะครับอ่า อ่าวิธีการใส่กับเด้อพี่น้องมาเบิ่งนะครับมา ว่าบางคนบอกว่าลั่นเลยบ่ถือเป็นหยังจังบ่ถือนะครับ นั่นนะครับนี่กับเนาะอันนี้กับนะครับ อ่าถ้าเฮาใส่แบบนี้เนาะอันนี้เฮาใส่ตามตามหน้าดินเนาะดินสั้นแบบนี้นะครับ นะถ้าเฮาใส่แบบนี้ถือว่า อ่าเวลาเนาะเวลาหนูนะครับ อ่าหนูหนูมาแต่ทางข้างบนลงมาเนาะ มาทางข้างบนลงมาจะมากินตรงนี้ นะครับกินเหยื่อตรงนี้นะครับ แล้วก็เกล็ดตัวนี้เนาะ นะเกล็ดกับตัวนี้นะครับ อ่ามันจะเลิกเลิกเข้ามาจะบ่ลั่นนะครับจะบ่ลั่นเนาะ อ่าหันแบบนี้มันจะบ่ลั่นลั่นก็ลั่นยากบางทีก็บ่ถึกนะครับบ่ถึก บ่ถึกเนาะ นะครับ อ่าถ้าวิธีบ่เซ็งนี่ที่ว่า อ่าได้ผลดีที่สุดเนาะผมจะ อ่าใส่ข้างๆแบบนี้ นะครับแบบนี้นะนะครับอ่า ดินสั้นมาทางนี้นะนะสั้นทางนี้ใส่ข้างๆแบบนี้ นะใส่แบบนี้ อ่าถ้าหนูมานะครับ หนูมาทางพุ่นเนาะ อ่ากินตัวนี้ลั่นแน่นอนนะครับแล้วก็มาข้างนี้ ก็เป็นอ่าเกตตัวนี้เนาะนะครับ นะครับเกตตัวนี้เนาะ อ่ามันก็จะได้ลั่นง่ายนะครับอ่า ลั่นง่ายนะครับ ถ้าเฮาใส่แบบนี้ แบบนี้เนาะแบบนี้บ่ค่อยลั่นนะครับบ่ค่อยลั่นส่วนหลายเลย นี่แหละหลายคนบอกว่า อ่าลั่นแล้วบ่ถูกหรือว่าบ่ลั่นเนาะเหยื่อเอาไปหมดแล้วบ่ลั่นนะครับนะ อ่าบ่าวเส็งมีเคล็ดลับมาบอกพี่น้องเด้อใส่ต้องใส่แบบนี้ ใส่ข้างๆแบบนี้นะครับนะดินสั้นแบบนี้นะนะ อ่าใส่ข้างๆแบบนี้นะครับ อ่าหรือว่าถ้าเฮาสะดวกก็ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับอ่า ตั้งลงนิดนึงนะอ่า นะครับหักตรง หันหัวลงนิดนึง แบบนี้นะครับ หนูมาทางนี้เนาะมาทางนี้มากินมันก็ต้องลั่นอยู่แล้วนะครับนะ ลั่นอยู่แล้วเพราะว่าเฮาหันลงนะครับเกล็ดตัวนี้เนาะ นะสำคัญอยู่ที่เกล็ดตัวนี้นะครับ นะครับตัวนี้เนาะ นะครับตัวนี้นะ นะครับตัวนี้ นะ อ่ามันจะลั่นตรงนี้นะครับอ่า หรือว่า หนูจะมาทางนี้เนาะมาทางข้างครับมานี่ แล้วก็มานี่มานี่มานี่ กินเหยื่อตัวนี้มันก็แห้งง่ายที่สุดเนาะลั่นง่ายที่สุดนะครับ รับประกันว่าบ่พลาดแน่นอนพี่น้องเอ้ย รับประกันบ่พลาดแน่นอนนะครับ อ่าอย่าอย่าหันแบบนี้เด้อพี่น้อง หลายคนเนาะหลายคนบ่ฮู้เนาะ อ่า ใส่แบบนี้ นะใส่ตามหน้าดินสั้นไว้ตั้งขึ้นที่ว่า อ่าส่วนหลายแล้วบ่ลั่นนะเหยื่อเหยื่อตัวนี้เนาะไปหมดเลยบ่ลั่นนะครับ อ่าบ่ลั่นนะครับอืมฉะนั้นแล้ว พี่น้องลองเนาะลองเบิ่งเด้อถ้าบ่เชื่อบ่าวเส็งก็ได้ แบบนี้นะครับนะ หรือว่าหันลงแบบนี้ก็ได้ยิ่งดีนะครับเดี๋ยวนี้ นะครับ แล้วก็เอาดินเนาะเอาดินนะครับดิน นะครับเอาดินตัวนี้เนาะ เอาดินถมไว้ถมเหล็กไว้ อ่าถมเหล็กไว้แบบนี้ เพราะว่าเหล็กมันมีเมียงเนาะ อ่ามีเมียงเหล็กนะครับหนูมันจะ มันจะเหม็นคิ้วเนาะจะเหม็นคิ้วเมียงเหล็กเราต้องถมไว้ นะถมไว้บ่ให้บ่ให้หนูได้กินของ ขี้เมียง ขี้เมียงเหล็กนะครับ นะครับอ่าเสือกตัวนี้ฮะกาหาหม่องมัดเนาะ อ่าหาหม่องมัดตัวนี้ นะครับก็มัด มัดดีๆแบบนี้ ถมไว้บ่ให้บ่ให้ บ่ให้หนูมันเห็นเชือกของเรา อ่า บัดนี้เรียบร้อยพี่น้องนะครับ แบบนี้เนาะ อ่า แบบนี้นะครับผม อ่า บ่เชื่อลองเบิ่งเด้อ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่า พี่น้องเฮาเนาะ ผู้ใดมักใส่กับนะครับ มักใส่กับ ถ้าบ่ลั่นเฮ็ดตามบ่าวเส็งบอกนะครับ อ่า บ่าวเส็งแนะนำวิธี อ่า ใส่กับ หลายคนว่าใส่แล้วบ่ลั่น บ่ลั่น ลั่นแล้วบ่ถืกก็มีนะครับ เหตุผลย้อนหยัง ย้อนว่าใส่บ่ถูกวิธีนะครับ ถ้าใส่วิธีต้องใส่แบบนี้นะครับผม ฝากด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเส็งด้วยเด้อนะครับผม สบายดี สบายดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ อ่า มื้อนี้บ่าวเส็งพาพี่น้อง อ่า มาใส่กับเนาะ ใส่กับนะครับนะ อ่า เฮาเตรียมกับมาแล้วนะครับ อ่า มาใส่กับเด้อพี่น้อง มาเบิ่งว่าวิธีใส่กับของบ่าวเส็งนี่มันจะแตกต่างกับอันกับพี่น้องใส่บ่นะครับนะ เฮาจะ อ่า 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 หาวิธีเนาะ วิธีใส่กับจั่งใดมันจั่งสิหมาน อ่า จั่งใดมันจั่งสิลั่นเนาะนะครับ อ่า หลายคนเนาะว่า อ่า ใส่กับแล้ว อ่า ลั่นแล้วบ่ถูกเนาะ ลั่นแล้วบ่ถูกนะครับ อ่า เหตุผลหยังจั่งว่าลั่นบ่ถูก มื้อนี้บ่าวเส็งมีเคล็ดลับ อ่า มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งว่าวิธีใส่กับดักหนูนั่น อ่า เป็นจั่งใดลั่นแล้วบ่ถูกนะครับนะ บ่าวเส็งจะมีเคล็ดลับมาบอกพี่บอกน้องเด้อนะครับ มาเบิ่งนำกันว่าบ่าวเส็งมีวิธีใดแน่นะครับเนาะ อ่า ไปเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับ ก่อนจะไปใส่กับเนาะ บ่าวเส็งก็เอาบรรยากาศนะครับ อ่า บรรยากาศสวยๆงามๆแบบธรรมชาตินะครับ อยู่ป่าอยู่ดง อ่า ของบ้านบ่าวเส็งเองนะครับผมเนาะ นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ อ่า เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งมาใส่กับเนาะว่า อ่า ใส่กับดักหนูแบบใด มีแต่ลั่นแล้วบ่ถูก เอ้า เป็นหยังบ่ถูกเนาะ บ่าวเส็งมีเคล็ดลับนะครับ ไปเบิ่งนำกันกันเลยนะครับ <coughs> เฮาเลือกหม่องใส่แบบใดเนาะนะครับ อ่า บ้านบ่าวเส็งก็มีแต่หินผาเนาะ มีแต่หินผาแบบนี้ส่วนหลายนะครับ อ่า หินผาเป็นส่วนหลายนะครับ ถ้าแม่นหนูก็แม่นหนูหวายนะครับ เฮาจะหาหม่องใส่กับเนาะ นะ เฮาจะเบิ่งแบบนี้ อ่า หาหม่องใส่กับพี่น้อง นี่แบบนี้พี่น้องเห็นบ่นะ ฮอยหนูเห็นบ่นะ ฮอยหนูตัวนี้มีแน่นอนเนาะ ตัวนี้มีแน่นอนนะครับ อ่านะ หม้องนี้ หม้องนี้คักก่อน ใส่หม่องนี้พี่น้อง นี่นะ นี่นะ ฮอยหนู นี่ โอ้ย ฮอยหนูอยู่ตรงเกียงพี่น้อง เป็นบ่เหลื่อม อ้าวนะครับวันนี้บ่าวเส็งกา อ่ามาเจอหม่องแล้วเนาะเจอหม่องที่ว่าคิดว่าน่าจะมีหนูนะครับ น่าจะมีหนูเพราะว่า อ่าผมส่องมาแล้วเนาะ บ่าวเส็งส่องมาแล้วนะครับ อยู่ข้างในหลืบหินนั่น อ่ายามเมื่อคืนหนูหินผาเนาะหนูหินผา นะครับ จะออกมา ออกมาย่านนี้นะครับออกมาย่านนี้นะครับหนูนะ แล้วก็อีกเส้นทางหนึ่ง มาตรงนี้ นะ แล้วเราก็ใส่หม่องนี้เนาะใส่วางกลางนี้เนาะ ใส่หม่องนี้นะ อ่าบ่จำเป็นต้องว่าเฮาเฮาสงสัยเนาะสงสัยว่า อ่าจะมีหนูอยู่หม่องนี้เฮาบ่จำเป็นต้องใส่หม่องนี้ก็ได้เพราะว่าหนู จะดมกลิ่นสัมผัสด้วยดังของหนูเนาะนะว่าถ้ามีเหยื่อมีอาหารที่ดี อ่าหนูหากจะ ตามหาเจอนะครับเฮาใส่ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เพราะว่า อ่ามีทางหนึ่งมาตรงนี้เนาะมานี่นะ แล้วก็ทางหนึ่งมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวว่าเส็งจะใส่หม่องนี้เนาะคิดว่าหม่องนี้มันจะเหมาะสมที่สุดนะครับ นะ เราต้องเคลียร์ออกก่อนเนาะต้องเคลียร์ เอาหญ้าเอาใบไม้ออกก่อน นะครับเอาใบหญ้าออกก่อนเนาะนะ แบบนี้ นะครับ นะ ถ้าเอาใบไม้ออกแล้วนี่มันจะเกลี้ยงเนาะ อ่ามันจะเกลี้ยง มันจะเกลี้ยงมันก็จะส่งกลิ่นของเหยื่อ เนาะ อ่าส่งกลิ่นของเหยื่อออกได้ไกลนะครับหนูเข้ามาหนูจะได้กิน นะครับอ่า นะครับประมาณนี้เนาะบัดนี้ นะ คักบัดนี้คักคักคักบัดนี้ นะหนูจะมาทางนี้ อันนี้มาหนึ่ง เพราะว่าตัวนี้เป็นป่ามาเนาะนี่ป่าตึกมีแต่หินผาพี่น้อง นะหนูหวายต้องมีแน่นอนนะครับ นะ จะมาทางนี้ แล้วก็มาตามหินผาตรงนี้มานี่ มานี่เส้นทางหนึ่ง ลามองนี่เนาะนี่มองนี่ ข้างในก็มีนะครับนะ นี่หู้พี่พี่น้อง เห็นมั้ยนะนะ หินผานะครับเออหนูหินผาอยู่แบบนี้ นะครับเดี๋ยวบ่าวเส็งจะใส่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ ใส่หมองนี้ต้องขุดเฮ็ดดิน เฮ็ดดินเป็นดิน ดินฟูขึ้นมาเนาะเพื่อได้ให้นั่น อ่าให้เหยื่อนะครับเหยื่อมันกินออกมานะครับอ่าวิธีการใส่นะครับวิธีใส่ การใส่กับเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นดินสั้นนะครับสั้นทางนี้หน่อยนึงเนาะ ดินสั้นหน่อยนึงนะครับกับสั้นมาทางนี้หน่อยนึงนะครับ เห็นว่าพี่น้องเบิ่งนะครับอ่า อ่าวิธีการใส่กับเด้อพี่น้องมาเบิ่งนะครับมา ว่าบางคนบอกว่าลั่นเลยบ่ถือเป็นหยังจังบ่ถือนะครับ นั่นนะครับนี่กับเนาะอันนี้กับนะครับ อ่าถ้าเฮาใส่แบบนี้เนาะอันนี้เฮาใส่ตามตามหน้าดินเนาะดินสั้นแบบนี้นะครับ นะถ้าเฮาใส่แบบนี้ถือว่า อ่าเวลาเนาะเวลาหนูนะครับ อ่าหนูหนูมาแต่ทางข้างบนลงมาเนาะ มาทางบนลงมาจะมากินตรงนี้ นะครับกินเหยื่อตรงนี้นะครับ แล้วก็เก็บตรงนี้เนาะ นะเกล็ดกับตัวนี้นะครับ อ่ามันจะเลิกเลิกเข้ามาจะบ่ลั่นนะครับจะบ่ลั่นเนาะ อ่าหันแบบนี้มันจะบ่ลั่นลั่นก็ลั่นยากบางเทื่อก็บ่ถูกนะครับบ่ถูก บ่ถูกเนาะ นะครับ อ่าถ้าวิธีบ่าวเส็งนี่ที่ว่า อ่าได้ผลดีที่สุดเนาะผมจะ อ่าใส่ข้างๆแบบนี้ นะครับแบบนี้นะนะครับอ่า ดินสั้นมาทางนี้นะนะสั้นทางนี้ใส่ข้างๆแบบนี้ นะใส่แบบนี้ อ่าถ้าหนูมานะครับ หนูมาทางพุ่นเนาะ อ่าเกล็ดตัวนี้ลั่นแน่นอนนะครับแล้วก็มาข้างนี้ ก็เป็นอ่าเกล็ดตัวนี้เนาะนะครับ นะครับเกล็ดตัวนี้เนาะ อ่ามันก็จะได้ลั่นง่ายนะครับอ่า ลั่นง่ายนะครับ ถ้าเฮาใส่แบบนี้ แบบนี้เนาะแบบนี้บ่ค่อยลั่นนะครับบ่ค่อยลั่นส่วนหลายเลย นี่หลายๆคนบอกว่า อ่าลั่นแล้วบ่ถูกหรือว่าบ่ลั่นเนาะเหยื่อเอาไปหมดแล้วบ่ลั่นนะครับนะ อ่าบ่าวเส็งมีเคล็ดลับมาบอกพี่น้องเด้อใส่ต้องใส่แบบนี้ ใส่ข้างๆแบบนี้นะครับนะดินสั้นแบบนี้นะนะ อ่าใส่ข้างๆแบบนี้นะครับ อ่าหรือว่าถ้าเฮาสะดวกก็ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับอ่า ตั้งลงนิดนึงนะอ่า นะครับหักตรง หันหัวลงนิดนึง แบบนี้นะครับ หนูมาทางนี้เนาะมาทางนี้มากินมันก็ต้องลั่นอยู่แล้วนะครับนะ ลั่นอยู่แล้วเพราะว่าเฮาหันลงนะครับเกล็ดตัวนี้เนาะ นะสำคัญอยู่ที่เกล็ดตัวนี้นะครับ นะครับตัวนี้เนาะ นะครับตัวนี้เนาะ นะครับตัวนี้ นะ อ่ามันจะลั่นตรงนี้นะครับอ่า หรือว่า หนูจะมาทางนี้เนาะมาทางข้างเข้ามานี่ แล้วก็มานี่มานี่มานี่ กินเหยื่อตัวนี้มันก็แห้งง่ายที่สุดเนาะลั่นง่ายที่สุดนะครับ รับประกันว่าบ่พลาดแน่นอนพี่น้องเอ้ย รับประกันบ่พลาดแน่นอนนะครับ อ่าอย่าอย่าหันแบบนี้เด้อพี่น้อง หลายคนเนาะหลายคนบ่ฮู้เนาะ อ่า ใส่แบบนี้ นะใส่ตามหน้าดินสั้นนี่ตั้งขึ้นที่ว่า อ่าส่วนหลายแล้วบ่ลั่นนะเหยื่อเหยื่อตัวนี้เนาะไปหมดเลยบ่ลั่นนะครับ อ่าบ่ลั่นนะครับอืมฉะนั้นแล้ว พี่น้องลองเนาะลองเบิ่งเด้อถ้าบ่เชื่อบ่าวเส็งก็ได้ แบบนี้นะครับนะ หรือว่าหันลงแบบนี้ก็ได้ยิ่งดีนะครับเดี๋ยวนี้ นะครับ แล้วก็เอาดินเนาะเอาดินนะครับดิน นะครับเอาดินตัวนี้เนาะ เอาดินถมไว้ถมเหล็กไว้ อ่าถมเหล็กไว้แบบนี้ เพราะว่าเหล็กมันมีเมียงเนาะ อ่ามีเมียงเหล็กนะครับหนูมันจะ มันจะเหม็นคิ้วเนาะจะเหม็นคิ้วเมียงเหล็กเราต้องถมไว้ นะถมไว้บ่ให้บ่ให้หนูได้กินของ ขี้เมียง ขี้เมียงเหล็กนะครับ นะครับอ่าเสือกตัวนี้ฮะกะหาหม่องมัดเนาะ อ่าหาหม่องมัดตัวนี้ นะครับก็มัด มัดดีๆแบบนี้ ถมไว้บ่ให้บ่ให้บ่ให้หนูมันเห็นเชือกของเฮาอ่าบัดนี้เรียบร้อยพี่น้องนะครับ แบบนี้เนาะอ่าแบบนี้นะครับผมอ่าบ่เชื่อลองเบิ่งเด้ออันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับอ่าพี่น้องเฮาเนาะผู้ใดมักใส่กับนะครับมักใส่กับถ้าบ่ลั่นเฮ็ดตามบ่าวเส็งบอกนะครับอ่าบ่าวเส็งแนะนำวิธีอ่าใส่กับหลายคนว่าใส่แล้วบ่ลั่นบ่ลั่นลั่นแล้วบ่ถูกก็มีนะครับเหตุผลญ้อนหยังญ้อนว่าใส่บ่ถูกวิธีนะครับถ้าใส่วิธีต้องใส่แบบนี้นะครับผมฝากด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเส็งด้วยเด้อนะครับผม